สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk Gadget จะมารีวิวเจ้า Xperia สิบ Mark หก นะครับจากค่าย Sony นะครับผมก็หลังจากครั้งก่อนนะครับเราได้ทำคลิปแกะกล่องกันไปแล้วนะครับ ซึ่งสเปคคร่าวๆเนี่ยผมก็ได้เล่าไปกับคลิปที่แล้วแล้วนะครับสำหรับใครที่ อยากจะดูคลิปแกะกล่องนะครับ ก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้ ในช่องอารายละเอียดแล้วนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับผม โดยรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันตั้งแต่ในประเด็นที่มันเป็นจุดขายของเจ้าตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือฟีเจอร์ตัวนี้ครับ Video Creator นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการย่อโปรแกรมตัดต่อมาไว้ในมือถือนะครับผมแล้วก็รวมถึงด้านภาพถ่ายนะครับ ก็คือตัวแอปกล้องตัวนี้นะครับผมรวมถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับที่เขาชูจุดขายมานะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฟีเจอร์แต่ละฟีเจอร์เนี่ยมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่โปรแกรม Video Creator ก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่มีโปรแกรมตัดต่อแบบเนี้ยมาให้ในตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องถือว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยครับ คือเราสามารถที่จะทำงานออฟไลน์ได้นะครับผม และเราก็ยังสามารถที่จะเซฟโปรเจกต์เอาไว้เพื่อที่จะกลับมาตัดต่ออีกครั้งหนึ่งก็ตรงนี้ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ การเริ่มต้นการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็ เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เราก็ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า new project ใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยมันจะมีคลิปที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ คือคลิปแมวตัวนี้ ซึ่งถ้าจะเข้าไปทำต่อเนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เรามาที่ new project กันนะครับ หลังจากเลือกแล้วเนี่ย มันก็จะมีซอสทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาให้ดูครับว่าเรามีซอสอะไรบ้างทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ ว่าเอาวิดีโอหรือว่าเป็นภาพนิ่งนะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถคลิกเลือกได้หลายวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นครับว่ามันจะมี Custom Edit หรือว่าไป Auto Edit นะครับ เราไปที่ Custom ก่อนเลยละกันเป็นการตัดต่อด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งคลิปที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะตามคิวนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวไหนเนี่ยตามไทม์ไลน์เลย ตรงนี้นะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเมนูต่างๆเลยนะครับออย่างตรงนี้นะครับ สมมติว่าเรายังไม่ได้กดไฮไลท์ไปที่คลิปไหนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะใส่คลิปใหม่ได้นะครับ add เพลงได้พวกนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยทาง Sony เขาก็จะมีมาให้นะครับเป็นเสียงนะครับ สามารถใส่เทคได้ก็สามารถพิมพ์ได้เลย แล้วก็จัดเรียงได้นะครับตามไทม์ไลน์นะครับ ใส่ฟิลเตอร์ อ่าตรงนี้เขาจะมีมาให้ ห้า ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็การ adjust ต่างๆเนี่ยใส่ contrast highlight shadow พวกนี้ครับก็คือพื้นฐานของการตกแต่งคลิปนะครับ รวมถึงการที่จะ rotate เนี่ยหมุนไปอย่างเงี้ยครับได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยนอกจากจะปรับแต่งได้แล้วเนี่ยมันยังตัดวิดีโอได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ดูนะครับเนี่ยเก้าต่อ สิบหก สิบหก เก้า นะครับ สี่ต่อ ห้า ยี่สิบเอ็ดต่อ เก้า แบบ Movie ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง ก็ได้นะครับผมอ่า Export Setting เนี่ยตรงนี้เนี่ย render ได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แบบ สามสิบ เฟรมนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้นะครับผม ส่วนสมมุติว่าถ้าเรา ไม่อยากที่จะปรับแต่งด้วยตัวเองเราก็สามารถเลือก Auto Edit ได้อ่า Auto Edit เนี่ยก็จะมี บอกเราครับว่าคุณอยากจะได้วิดีโอกี่วินะครับ สิบห้า วิ สามสิบ วิ หกสิบ วิ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับ ก็ตรงเนี้ย เสียดายนิดนึงที่ไม่มี เก้าสิบ วิมาให้นะครับ หรือว่าเราจะไปที่ Unlimited เลยก็ได้ก็คือว่าคลิปยาวเท่าไหนก็ยาวไปเลย Music ก็จะเช่นเดียวกันครับกับตัวที่ผมให้ดูก่อนหน้าเนี่ย ตรงนี้เนี่ย automatically speed up หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติว่าเราใส่วิดีโอไป หนึ่ง นาที แต่ว่าเราอยากได้ สามสิบ วิ แล้วเราอยากให้วิดีโอทั้งหมด หนึ่ง นาทีเนี่ยมาอยู่ใน สามสิบ วิเนี่ยเราก็ติ๊กตัวนี้ครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยใส่ไป สี่สิบห้า วินาทีนะครับ แต่ว่า ถ้าผมจะ Auto Edit มาที่ สามสิบ วิ แล้วก็ Select เข้าไปครับ กดโอเค เนี่ยนะครับวิดีโอก็จะเหลือ ยี่สิบเจ็ด วินาทีก็คือว่า ตัวคลิปเนี่ยมันก็ทำเร็วให้ครับนิดหนึ่ง เช่นเดียวกันกลับมาทำงานโปรเจกต์ก่อนหน้าก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเรายังไม่อยาก Export ไปนะครับผม ก็กลับมาที่จะปรับแต่งใส่เทคอะไรได้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็ ไม่ได้ยากครับเทคเนี่ย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเราปรับใส่เทคไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกฟอนต์ได้ ซึ่งก็แบบมีฟอนต์ญี่ปุ่นมาให้ด้วยนะฮะ เนี่ยครับ สามารถปรับสีเทคได้ ตามใจชอบ ส่วนพวกฟีเจอร์อื่นอย่างอันเนี่ยครับ การตัดไฟล์หรือใส่เสียง ลดเสียงที่มันอยู่ในตัวคลิปเนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานของโปรแกรมตัดคลิปพวกนี้อยู่แล้วนะครับผม เอาอีกนิดครับตรงไทม์ไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะยืดหดได้ นะแบบนี้ครับ เพิ่มความคล่องตัวในการตัดต่อได้นะครับผม นะหลังจากที่เราพอใจแล้วเราก็ Export ครับ มันก็จะ render ไฟล์ออกมาให้เรา ก็จะต้องรอนิดนึงครับ แล้วแต่ความยาวของ คลิปวิดีโอที่ เรา ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งตัว Video Creator ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าเขาพยายามออกแบบมาให้เราใช้งานง่ายๆนะครับผม แต่ก็มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเรื่องการใส่ทำนองเพลงเนี่ย ตัวเลือกมันก็อาจจะน้อยไปนิดนะครับ ประมาณ สิบสอง แท็กเท่านั้นนะครับ แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเราสามารถที่จะตัดงานแบบออฟไลน์ได้ แล้วก็กลับมาทำงานต่อเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม ซึ่งหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ค่อยมาโยนขึ้นแพลตฟอร์ม แล้วก็ไปเลือกเพลงตามที่เราชอบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็โพสต์ได้เลย ซึ่งก็ต้องถือว่ามันเป็นการประหยัดอินเทอร์เน็ตในช่วงที่เราตัดต่อได้มากทีเดียวครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมตัดต่อที่ต้องบอกว่ามันเป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็เท่ากับสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตัวเครื่องเองเนี่ยหนักแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเขาทำน้ำหนักตัวเครื่องมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าจะใช้ได้ สอง วันจริงไหมเนี่ย อันนี้ผมทดสอบเล่นเกม อาร์ โอ วี ไปนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนะครับผมก็แบตลดไปประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้งานหนักเนี่ย แบตมันก็หมดเร็วเหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไปนั่นแหละครับผม แต่ทีนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะให้เครื่องเนี่ยมันเปิดตลอด ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าดูคลิปยาวๆเนี่ย แล้วก็อยากให้มันอยู่ได้ สอง วัน อันนี้ก็ง่ายๆครับ ซึ่งเขาก็ทำมาให้แล้วครับ โหมด Stamina พอเราเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับว่าตัวธีมต่างๆเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ Dark Theme นะครับ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบที่จำกัดการทำงานของตัวเครื่องครับ ให้มันลดการทำงานพวก Background ต่างๆ แล้วก็ delay พวก Notification ต่างๆ นะครับ ก็เหมือนกับการจำกัดทรัพยากรเครื่องให้กินไฟน้อยลงนะครับ จากที่มันเคยกินไฟปกติเนี่ย ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้โหมดเนี่ยแล้วเราไม่ได้เล่นเกมหรือว่าดูคลิปหนักๆเนี่ย ตัวนี้มันก็จะช่วยให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยยืดอายุการใช้งานออกไปได้นานขึ้นครับ ก็คือว่า standby ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผม เอาละครับ เรามาต่อกันที่ส่วนสุดท้ายก็คือกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งหากใครที่ใช้ Xperia สิบ ตัว Mark ไฟว์ นะครับ ก็อาจจะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลนส์มันหายไปตัวหนึ่งครับ อ่า ใช่ครับ ก็คือเขาตัดกล้องตัว telephoto ออกไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ให้ตัวคูณสองเนี่ยมันใช้ได้จากเลนส์หลักเลยนะครับ ที่เขาให้มา สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนถ้าจะถ่าย bokeh เนี่ย ตัวนี้ก็จะได้ระยะเดียวนะครับ ก็คือระยะ wide หรือที่ประมาณ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนการชดเชยแสงนะครับ การปรับเบลอร์พวกนี้นะครับ อ่านะครับ การชดเชยแสง หรือว่าการปรับเบลอร์ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ยู ไอ ของ Sony เนี่ยค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวพอสมควรเลยนะครับ คือเหมือนกับการย่อมาจากกล้องมากกว่านะครับ ใครที่ใช้มือถือค่ายอื่นมาเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงครับ เพราะว่าเขาจะมีอะไรที่แบบมันเป็น unique ของเขาค่ายเดียวนะฮะ ส่วนเรื่องโทนสีภาพบุคคลเนี่ย ใครที่ชอบสไตล์ภาพแบบ Sony คือผิวสีขาวใสไม่ติดเหลืองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคงจะชอบใจกับตัวภาพที่ออกมาเลยนะครับผม ส่วนการถ่ายวิวทั่วไปเนี่ยก็ต้องถือว่าเขาทำได้ดีครับ เก็บรายละเอียดภาพได้ดีครับ การปรับแสงออโต้ถือว่าฉลาดพอสมควร และก็ได้โทนสีภาพที่ดูสมจริงครับ ภาพนิ่งโดยรวมเนี่ยสรุปได้เลยครับว่าถ้ามีงบหมื่นกลางๆ อยากได้มือถือที่ถ่ายรูป feel กล้อง Sony เนี่ย ตัวนี้ก็ต้องถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ส่วนด้านงานวิดีโอเนี่ยพอมี โอ ไอ เอส มาให้ด้วยเนี่ยก็ถือว่าใจชื้นเลยนะครับ ตัวคลิปเนี่ยเนียนมากๆโดยเฉพาะการถ่ายแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าจะใช้ สี่ เค เนี่ยผมก็แนะนำว่าเน้นแบบการตั้งถ่ายนิ่งๆจะดีกว่า เพราะเวลาเราแพนกล้องไปเนี่ยมันแอบมีกระตุกบ้างเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นที่ความเร็วของชิปเซ็ตหรือว่าแรมไม่พอหรือเปล่า ส่วนตัวเสียงเนี่ยจากวิดีโอเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังจากคลิปตัวอย่างที่ผมถ่ายได้เลยครับ
สวัสดีครับ Biztalk Gadget นะครับ ผมลองพูดผ่านนะครับวิดีโอของ Sony ครับก็ยืดยืดไปสุดแขนนิดนึงนะครับแล้วก็ลองพูดไปก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
สุดท้ายนะครับแถมให้เล็กน้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องระบบเสียงของเจ้า Sony นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเนี้ยลำโพงเราจะเห็นเป็นจุด ข้างบน กับจุดด้านล่างนี่ครับเป็นสเตอริโอเนี่ยแต่ว่า เหมือนว่าลำโพงให้มาแค่จุดเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เป็นรูเล็กๆเนี่ยแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเสียงมันดังแล้วก็ชัดมากๆเลยนะครับ แถมเจ้าตัวนี้ยังปรับระดับเสียงแบบได้ประมาณ สามสิบ ระดับอะครับ จากที่ผมลองเล่นรุ่นอื่นๆเนี่ยมันก็ปรับได้ประมาณ สิบห้า ระดับประมาณนี้ครับ แต่ว่าตัวเนี้ย สามสิบ ระดับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Sony Xperia สิบ Mark หก นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าเจ้าตัวนี้มันทำมาเพื่อสาวก Sony โดยแท้จริงเลยนะครับ ตั้งแต่การออกแบบตัวเครื่องเนี่ยที่แบบดูเรียบๆนะครับ แต่ว่าดูหรูนะครับ รวมถึงการออกแบบฟีเจอร์กล้องนะครับที่ต้องบอกว่าคนที่ใช้กล้องของ Sony มาเนี่ยแล้วมาใช้เจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะครับผม รวมถึงโปรแกรมตัดต่อไฟล์งานที่ตอบโจทย์คนที่เรียกว่าเป็น Content Creator จริงๆนะครับ ซึ่งราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็คงจะไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ถ้าใจเราชอบครับผม แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ